เฮ้ยพวกเราวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะ หายดีจริงๆเลยวันนี้มาเล่นทะเลโอ๊ย <coughs> ใช่แล้วสมพงษ์ใช่แล้วสมพงษ์ใช่แล้วสมพงษ์ เดี๋ยวฉันขอลงไปเล่นน้ำแป๊บนึงนะ โอเคได้เลยเพื่อน วิ ลาลาลิลาลา ยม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  นอนนอนแล้วยม ยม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  โอ้สมพงษ์สมพงษ์สมพงษ์ดิโอ้ต้องลงไปในน้ำไปดูไปดูในน้ำ ตามไอ้สมชายไปแบบ สมพงษ์ ตัวอะไรมันฆ่าสมพงษ์ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยใครฆ่าสมพงษ์ โอ้ไม่นะ กูลืมไปว่าร่างกายกูไม่เล่นกับน้ำโอ้ยโอ้ยนี่มันก้อนหินหรือฝั่งอะ เนี่ย หินบ้ากูมันเลยจะใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ไม่เลยยำยำยำ โอ้เพิ่งเคยลิ้มรสชาติแตงโมครั้งแรกมีแซ่บหลายเหมือนกันเนี่ย โอ้ไอสัตว์กรามหักเลย มานึงขอแก้กรามฉลามแป๊บนึงทุกคน โอเคแก้กรามฉลามเลย หาสมชายแม่งเนื้อแข็งจริงๆแป๊บนึง โอเคงั้นโยนเนื้อบักสมชายทิ้งไปเลยเนื้อแข็งมากเกินไป เนื้อบักหานี่โคตรหยาบเลยฉลามกัดทีมีแตก โอ้ย อะไรวะเนี่ย บนน้ำมีก้อนหินยักษ์ด้วย อ้าว อ้า อ้า What the fuck ในน้ำมีอะไรต้องรีบไปดูก่อนแล้ว ศพเพื่อนกูเกลียนการไปหมดเลยต้องรีบไปดู โอ้โหนี่มันฉลามอือหือมึงคิดว่าฉลามมีก้อนหินกันได้ยังไงวะเนี่ยไอ้พวกนี้ เราต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบไปหาฉลามละล้างเขียนให้เพื่อนก่อน นี่มันเมกาโลดอนนี่หว่า ฉลามในตำนานฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ยังไง ยอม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  แห่ดีนะกูเป็นอมตะ เจ้าเคนจิโซล่ามอบพลังนี้ให้แก่กูพลังอมตะ เดี๋ยวต้องแปลงร่างเป็นไททัน ย่า ฉันแปลงร่างเป็นไททันเรียบร้อยแล้ว ย่าย่า เอ๊ะเอ๊ะ กามร่างมันหายไปแล้ว โอเคไอฉลามบ้านั่นตายได้สักที เฮ้ย ฉันช่วยเพื่อนๆได้แล้วสินะเออ very good ไปเลยเออ ฉันจมน้ำตายเกมมิ่ง ลองลองลอง น้ำมันน้ำมันกำลังสีหรือเปล่า ไอผลไม้พวกนี้ทนทานตัว น้ำไม่ได้ I defend เจ้า I shit do what the what the fuck dude อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ผมพบการทดลองใหม่ ถ้าเราเอาแตงโมไปใส่ในน้ำมันจะปอกเปลือกให้อัตโนมัติครับทำให้กินง่ายขึ้น แต่ถ้าชุบชีวิตเปลือกกลับมาถ้าใช้ยาฟื้นฟู อ่าตอนนี้มันเป็นอมตะแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเสกตัวใหม่มา เสกไม่ในน้ำเลย คลิปนี้ตั้งใจจะมา จมชีพฉลาม ซึ่งตอนนี้มันก็หายไปแล้ว พอรีไปเมื่อกี้ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ เราทำคลิปนี้อ่า หน้าปกเป็นเออฉลามแล้วกัน ร่างกายฉันทนทานต่อน้ำเกมมิ่งตอนนี้ <coughs> โอเคขอเอา บักสมชายล่างอัปเกรดมา พี วี พี กับ เอ่อ พี วี พี กับ เอ่อ ฉลามร่างอัปเกรดเช่นกัน ไป เริ่ม เริ่มดิ เริ่ม เริ่มดิ โอเคทุกคนไอ้คราบดำๆนี่คือผลจากการฟื้นคืนชีพใหม่ ไม่ใช่ผลจากการฟื้นคืนชีพใหม่ มันคือผลจากการต่อสู้กับ <coughs> บักแอปเปิลคราวที่แล้ว <coughs> แกฆ่าทั้งหมดอีเด้ออีจะฆ่าแก ตอนนี้ฉลามได้กลายเป็นรังสีเรียบร้อย แต่ในเมื่อสมชายเป็นอมตะรังสีก็ไม่สามารถทำอะไร เออฉลามอัปเกรดรังสี เออเออบักฉลามอัปเกรดรังสีเลยไม่สามารถทำอะไรบักสมชายได้ แต่ตอนนี้ต้องหาร่างบักสมชาย ก็จะ โอ้ แก คุณแกมันโฟ สมชายแม่งว่ายเข้าท้องฉลามว่ะ โดนย่อยแล้วมั้งป่านนี้อีกอะ สมชายแม่งโดนย่อยว่ะ โดนย่อยอ่ะ <coughs> เอ้าไอสัตว์หายเลย เอ้า หายชิดู สมชายมึงทำอะไรไว้ มันเป็นบ้าหรือมันอะไรมันว่ายเข้าไปในท้องฉลาม โอเคตอนนี้มันออกมาได้ละ อีกพวกคนผลไม้พวกนี้ไม่ทนทานเลย ไม่ทนทานต่อน้ำเหรอเห็นแม่งดิ้นลุกดิ้นรน ดิ้นรนมาก ตอนนี้มันกำลังจะถูกย่อยและกลายเป็นขี้ของฉลามและสมชาย จุ่มเรียบร้อยฮะ <coughs> โดนย่อยในแบบ กระเพาะฉลามแม่งอึดแค่นี้พอตัวบักสมชายแม่งใหญ่หน่อย แม่งออกมาจากปากฉลามอะ กูจะฆ่ามึงบักฉลามหน้าตัวทะลวยหน้าตาม ไอเดอร์เฟนปิวตุ้งจงปุตัวแก้วปุ่มไว้ โอบราดิโอโอบราดิโอ ไอเดอร์เฟน นอดนอนนอนอซัมเดย์โอบราดิโอโอบราดิโอ ไอเดอร์เฟนปิวสนอนนอนนอนซัมเดย์ ดิโอ โอบาดิโอ I don't want to be you know โอบาดิโอ โอบาดิโอ บาย